พระเอกหนุ่มเตรียมพักงานในวงการ ลาแฟนๆบวชแทนคุณพ่อขีดกลางแม่ ขึ้นเอฟเทนอเป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่งของวงการบันเทิงสำหรับจา พ่อชอนสวนศรีหลังมีซีรีส์เรื่อง พี่พระเอกกับเด็กหมาในกอง ประกบคู่จิน เฟริส ฉลองรัตน์นอบสาโรง ก็มีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดวันที่ 13 เดือนมีนาคม จา พ่อชอน เตรียมตัวลาแฟนคลับพร้อมทั้งพักงานในวงการบันเทิงสักพักเพื่อนบวชตามประเพณีของลูกผู้ชาย โดยผู้จัดการส่วนตัวของจาได้ออกมาอัปเดตผ่านทวิตเตอร์ว่า จา พ่อชอน มีความประสงค์ขอลาอุปสมบท ตามพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาในเดือนมีนาคมขีดกลางเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 โดย จา พ่อชอน จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งหลังจากเสร็จสิ้นกำหนดการอุปสมบทดังที่ตั้งใจแล้ว ทางบริษัทขออนุโมทนาบุญกับความตั้งใจในครั้งนี้ของจาด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นกิจกรรมภายในครอบครัว ทางบริษัทขออนุญาตไม่แจ้งในส่วนของกำหนดวันที่ และรายละเอียดอื่นๆ เพื่อความเป็นส่วนตัวภายในครอบครัวของศิลปินเบอร์แจฟชายเบอร์จัดชอนเบอร์เทสบายจอ และจา จะกลับมาทำงานปกติในวันที่ 1 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2023 เป็นต้นไป